พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในสิงคาลกสูตรความว่า โดก่อนคฤหบดีบุตร โทษในการเสพน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท หกประการ คือ หนึ่ง เสียทรัพย์ทันตาเห็น สอง ก่อการทะเลาะวิวาท สาม เป็นบ่อเกิดแห่งโรค สี่ เป็นเหตุให้เสียชื่อเสียง ห้า เป็นเหตุให้ไม่รู้จักอาย หก เป็นเหตุทอนกำลังปัญญา ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษหกประการในการเสพน้ำเมา คือสุราและเมลัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นเช่นนี้แล การดื่มน้ำเมานั้น นอกจากได้ชื่อว่า เป็นการล่วงละเมิดศีลข้อห้าแล้ว พระองค์ยังทรงชี้โทษเอาไว้ว่า เป็นอบายมุข คือ ปากทางแห่งความเสื่อมอีกด้วย ใครดื่มน้ำเมาเข้าไปนะ จะพบกับความหายนะ อย่างน้อยหกข้อด้วยกันคือ หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ทันตาเห็น หมายความว่า เงินที่หามาได้ ด้วยความยากลำบากนั้น หากนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะเกิดผลดีต่อชีวิต และจิตใจ แต่ถ้าหากเอาไปซื้อน้ำเมามาดื่ม ก็เท่ากับว่า เสียเงินไปฟรีๆ และยังผลาญสุขภาพอีกด้วย โทษประการที่สอง การดื่มน้ำเมาทำให้เกิดการทะเลาะวิวาท ที่ทะเลาะวิวาทเพราะขาดสติ มนุษย์โดยทั่วไปเนี่ย จะยิ้มแย้มแจ่มใส มีอารมณ์ดี อารมณ์สบาย แต่พอดื่มน้ำเมาเหล่านี้เข้าไป ก็จะถูกฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ กดประสาทเอาไว้ ทำให้จิตใจไม่แจ่มใส มึนมึนทึมทึม ยิ่งถ้าหากดื่มมาก ก็จะควบคุมสติไม่อยู่ มักชอบก่อการทะเลาะวิวาทกัน ถึงกับฆ่ากันตายก็มี บ้างก็ประสบอุบัติเหตุ ต้องเสียแขนเสียขา เป็นคนพิกลพิการก็มาก ขับรถไปชนผู้อื่น ถึงกับเสียชีวิตก็เยอะ ข่าวร้ายๆอย่างนี้ พวกเราล้วนได้ยินเกือบทุกวัน ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาในสังคมเสียแล้ว เหตุร้ายๆเหล่านี้ สาเหตุหลักๆล้วนมาจากความเมานี่แหละ ซึ่งในที่สุดก็จะหนีไม่พ้น ปัญหาที่ทำให้ต้องติดคุกติดตาราง และทำให้เสียทรัพย์ ตามมาอีกมากมาย ทั้งตัวเองและคู่กรณี โทษประการที่สาม ทำให้เสียสุขภาพ คนดื่มเหล้าเป็นปกติ จะมีสุขภาพทรุดโทรม กว่าคนที่ไม่ดื่ม ร่างกายก็จะไม่มีเรี่ยวแรง ทำให้เป็นคนเกียจคร้านทำงาน และมักจะอ้างว่า อยากให้ขยัน ก็ต้องดื่มเหล้าย้อมใจเสียก่อน วันไหนไม่ได้ดื่มก็เกิดอาการหงุดหงิด ทุบตีลูกเมีย หรือเอาแต่นอน เพราะไม่มีเหล้ามาช่วยกระตุ้นจิตประสาท เมื่อดื่มมากเข้า ก็กลายเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง โรคตับแข็ง โรคกระเพาะ โรคความดัน โรคหัวใจตามมา เรื่องนี้มีหลักฐาน ทางการแพทย์ยืนยันมานานแล้ว ว่าสุขภาพเสีย ผู้เสพก็จำเป็นต้องเสียทรัพย์เพื่อซ่อมแซม สุขภาพร่างกาย นับเป็นการเสียสองต่อ ไม่เคยมีใครที่มีสุขภาพแข็งแรง เพราะการดื่มน้ำเมาเลย มีแต่เสื่อมโทรมลงไปทุกวัน โทษถึงการดื่มสุราประการที่สี่คือ ทำให้เสียชื่อเสียง คือดื่มสุราเมรัย หรือยาเสพติดทั้งหลาย ทำให้สังคมรังเกียจ เพราะสังคมจะเกิดความระแวง เนื่องจากคนเมามักควบคุมสติสัมปชัญญะไม่ได้ จนเป็นเหตุให้ทำชั่วได้ง่าย คืออาจจะฆ่าคน หรือประทุษร้ายคนอื่น เบียดเบียนทางกายโดยวิธีการต่างๆบางทีก็ลักขโมยเงิน เพื่อนำไปซื้อเหล้าเบียร์ ซื้อยาเสพติด มีการจี้ปล้นคดโกง ละเมิดทรัพย์สินของผู้อื่น เลยไปถึงการล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งนอกจากจะทำให้เสียชื่อเสียงแล้ว ยังทำให้พ่อแม่พี่น้อง หรือวงตระกูล ก็พลอยเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วย โทษถึงการดื่มเหล้าประการที่ห้า คือ ทำให้เสียคน เพราะความไม่รู้จักอาย ผู้เสพสุรามึนเมาแล้วมักขาดความละอาย ครั้นไปทำผิดพลาดแล้ว นอกจากจะเสียชื่อเสียงและเสียทรัพย์ เพื่อแก้ปัญหาที่ตนก่อไว้แล้ว ยังอาจต้องกลายเป็นคนหมดอนาคต เสียผู้เสียคนไปด้วย เพราะผู้ที่มีประวัติไม่ดี ประวัติด่างพร้อย จึงเคยถูกจับเข้าคุก ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น เพราะดื่มน้ำเมาเป็นต้น มักจะไม่เป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไป ประการสุดท้ายคือ ทำให้บั่นทอนสติปัญญา ฤทธิ์ของน้ำเมาและยาเสพติดทุกประเภท จะตัดทอนกำลังปัญญาของผู้เสพ น้ำเมาจะไปกดทับระบบประสาท สมองจึงสั่งงานช้า สั่งงานผิดพลาด และไม่มีประสิทธิภาพ งานที่ทำจึงผิดพลาดเสมอ เมื่อคิดไม่ถูกต้อง การพูดจาจึงผิดพลาด คลาดเคลื่อนไปด้วย เพราะต้นแหล่งแห่งความคิด ถูกครอบงำ โดยฤทธิ์แอลกอฮอล์เสียแล้ว พอคิดผิดก็พูดผิดแล้วก็ทำผิด ถ้าเสพไปนานๆนอกจากจะมีผลให้ปัญญาเสื่อมถอย ลงไปเรื่อยๆแล้ว ก็จะไม่พ้นการที่ต้องกลายเป็นคนบ้า ปัญญาอ่อน จากโทษทั้งหกประการที่ยกขึ้นมากล่าวนี้ เป็นเพียงโทษที่เห็นได้ ในภพชาติปัจจุบันเท่านั้นนะจ๊ะ แต่โทษการดื่มสุราในชีวิตหลังความตาย มีความน่าสะพรึงกลัว หลายร้อยหลายล้านเท่านัก ไม่ใช่รับใช้กรรมแค่ชาติเดียวก็จะหมด แต่ยังมีวิบากที่ส่งต่อไปอีกยาวนาน หลายชาติมากทีเดียว มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า คนที่ดื่มน้ำเมาได้ ก็พร้อมที่จะผิดศีลอีกสี่ข้อที่เหลือ อย่างไม่รู้สึกสะทกสะท้านเลย ซึ่งเราคงเคยได้ยินว่า ลูกขี้เมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ สามีขี้เมาทุบตีภรรยาจนตาย เพราะฉะนั้น เมื่อทำไม่ดีเอาไว้ พอบาปส่งผล จึงต้องไปใช้วิบากกรรม ในมหานรกหลายขุม พอพ้นจากนรก หรือรับใช้กรรมในอบายภูมิแล้ว เมื่อมาเป็นมนุษย์ ก็เป็นโรคสมองเสื่อม สมองฝ่อ เป็นบ้าปัญญาอ่อน สติปัญญาไม่สมประกอบเหมือนคนอื่น ซึ่งเป็นโรคที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ยากต่อการรักษาเยียวยา พ่อแม่ญาติพี่น้อง ต้องทนเลี้ยงดูกันไป เราจะเห็นว่า โทษแต่ละอย่าง จะก่อให้เกิดปัญหากระทบกระเทือน ต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างมาก อีกทั้งยังส่งผลเสียต่อครอบครัว ทำให้ครอบครัวแตกแยก คนดื่มน้ำเมา ชื่อว่าไม่คุ้มครองตนเอง ไม่คุ้มครองรักษาบุตรภรรยา ไม่ให้ความเคารพ ต่อบิดามารดา หรือบุพการีชน ที่ว่าไม่คุ้มครองรักษาทรัพย์ที่หามาได้ พอดื่มหนักเข้าก็เป็นที่หวาดระแวงของคนรอบข้าง เพราะคนเมาขาดสติ จะทำอะไรก็ทำได้หมด เหมือนรถที่ไม่มีเบรก ก็เป็นอันตรายทั้งต่อคนขับ และคนที่เดินถนนด้วย ขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ต้องสูญเสียงบประมาณแผ่นดิน อย่างมหาศาล เพื่อมารักษาผู้ที่เป็นโรค ที่เกิดจากพิษสุราเรื้อรัง หรือปัญหาอื่นที่เกิดจากการดื่มสุรา เช่นอุบัติเหตุตามท้องถนนเป็นต้น ต้องเพิ่มหมอ เพิ่มพยาบาลและยารักษา ทั้งพ่อแม่หรือญาติของผู้ป่วย ก็ต้องสละเวลามาดูแลผู้ป่วย ทำให้เสียเวลาทำมาหากินตามไปด้วย เศรษฐกิจของประเทศก็ต้องย่อยยับไป เพราะน้ำเมาทำให้คนในชาติ เสื่อมคุณภาพ เมื่อประชากรเสื่อมทรามปัญญา ประเทศชาติก็เสื่อมโทรม หลวงพ่อยังมองไม่เห็นประโยชน์ถึงการดื่มน้ำเมาแม้เพียงนิดเดียวเลยนะจ๊ะ เห็นแต่ทุกข์และโทษ ซึ่งล้วนแต่จะนำไปสู่อบายทั้งสิ้น การดื่มน้ำเมาที่ได้ชื่อว่าผิดศีลข้อห้านั้น ต้องประกอบด้วยองค์สี่คือ น้ำที่ดื่มเป็นน้ำเมา มีจิตคิดจะดื่ม พยายามดื่มน้ำเมานั้น น้ำเมานั้นล่วงพ้นลำคอลงไป แต่ถ้าดื่มตามที่หมอแนะนำ เพื่อเป็นยารักษาโรค ไม่ถือว่าผิดศีล เพราะคนละวัตถุประสงค์กัน นอกจากนี้ การดื่มน้ำเมามีโทษมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับอกุศลจิต หรือกิเลสในการดื่ม ปริมาณที่ดื่มเข้าไป และผลที่เกิดจากการทำผิดพลาด ที่ตามมาจากการดื่มน้ำเมานั้นด้วย อย่างไรก็ตาม จะดื่มมากหรือดื่มน้อย หลวงพ่อว่าอย่าไปดื่มเลย ใครที่ดื่มแล้วก็ให้หักดิบ ตัดใจเลิกเสีย ใครที่ไม่เคยลองก็อย่าไปคิดลอง เหมือนไฟที่ร้อนเราก็รู้อยู่ ว่าร้อน คูถที่เหม็นเราก็รู้ว่า เป็นของเหม็น ยาพิษที่กินแล้วตาย เราก็ไม่จำเป็นต้องไปลอง สุราเมรัยทุกชนิดอย่าไปคิดลองเลย เพราะไม่ใช่ให้โทษเพียงชาตินี้เท่านั้น ยังให้โทษข้ามชาติ ทำให้ใจหมอง ต้องไปเสวยทุกข์ในอบายอีกยาวนาน ซึ่งมันไม่คุ้มกันเลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ใช้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเถิด
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์